สวัสดีครับเพื่อนๆชาว IM ทั้งหลายนะครับ วันนี้คลิปนี้ผมจะมา ทำวิธีการเข้าเว็บเพื่อไปหาเครื่องมือเทรด Forex อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ หลักๆแล้วถ้าเราเป็นสมาชิกของ IM Academy แล้วนะครับ มันสามารถ เข้าไปดูได้เยอะมากครับเนี่ย จ่ายแพ็กเกจ300 กว่าเหรียญเดือนละ10,000 บาท คุณต้องใช้เดือนละ10,000 บาทให้คุ้มค่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Go Live เป็นการไลฟ์สดสอนแล้วก็ไลฟ์สดเทรด Binary Option นะครับ เป็น Go Club เป็นการส่ง Signal นะครับอัน Go Club นี่ทำคลิปไปแล้วนะครับ ส่วนอีกตัวนึงที่อยากจะมาเสนอเลยครับเนี่ยครับ www.harmonic.im นะครับ เป็น เว็บไซต์ที่ดู Indicator Auto นะครับ Auto เป็น Signal ให้เราเลยครับสำหรับ Username ที่เราสมัครแล้วก็ Password ใช้ได้กับทุกเว็บ แล้วก็ทุกแอปพลิเคชันที่เป็นของ IM นะครับ ที่เรามีสิทธิ์เข้าไปดูเข้าไปใช้นะครับ ก็อันนี้ฮะเข้าไปดูที่ Harmonic เลยครับนี่ครับ มันจะมีหัวข้อต่างๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปใช้เราก็เลือกก่อนครับว่าเป็นเวลาประเทศไทยนะครับ ก็ UTC บวก7ไปที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ เลือก UTC บวก7นะครับ เป็น Bangkok ก็กดโอเค เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาในแท่งนี้ก็จะเป็นแท่งไทย คราวนี้มันมีให้เลือกนะครับเนี่ยฮะ โบรกเกอร์มีสแกนเนอร์นะครับ แต่พวกนี้เราใช้อยู่ได้ตรงนี้ก็คือเป็นแค่ Harmonic อย่างเดียวนะครับ ก็เลือกโบรกเกอร์ตรงนี้ก็ได้ครับ มุมขวาด้านนี้นะฮะเนี่ยฮะตรงนี้ ครับ Time Frame 15 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วก็ 1 day นะครับ มีให้เรา ทั้งหมด สมมติว่าผมเลือกHot Forex นะครับ มันก็จะขึ้นมา Time Frame 1 ชั่วโมง คู่ UJ เนี่ยครับ อันนี้สดๆเลยครับ เห็นไหมฮะ UJ Harmonic จะขึ้นมาในรูปแบบนี้เนี่ยครับ ตรงมุมด้าน ล่างสุดที่แท่งชั่วโมงสุดท้ายก็คือแท่งตอน4 ทุ่มนะครับเนี่ย เป็นจุดเข้ามันจะมีบอกจุดเข้า entry นะครับ แล้วก็จุดเข้ามี 2 จุดที่เราจะเข้าได้ แต่เข้าตรงนี้กำลังสวยงามละถ้าเข้าได้ยิ่งเข้าได้ปลายแท่งนี่ยิ่งสวยงามเลย ถ้าเรา refresh หน้าจอบ่อยๆ มีบอก TP 1 TP 2 TP 3 stop loss ที่เหลืออยู่ที่ตัวเราคุม MM ในการออกหลอตแล้วก็จำนวนออกออเดอร์นะครับ แล้วก็เล่นมันมีเยอะมากอาจจะเล่นทุกคู่แต่มันสมมติว่าวันนึงคุณมีทุน 1,000 เหรียญคุณเข้า 0.05 10 คู่นี้ time frame 1 ชั่วโมงคุณชนะ 8 คู่ก็ถือว่าคุณ win เปอร์เซ็นต์ที่มันจะชนะมันก็มีโอกาสชนะเยอะ แต่คุณต้องคุมมันนี่ไม่ใช่ว่าคุณใส่เข้าไป 0.5 หรือ 1 หลอตมีทุน1,000เหรียญใส่ 1 หลอตแต่ถ้ากราฟลงไปคุณก็โดน stop loss เยอะ แต่ถ้าคุณใส่ 0.05 คุณอาจจะไม่ต้องใส่ stop loss ก็ได้ แล้วแต่เราก็รอให้กราฟกลับตัวเราก็แก้ไม้อีกสักไม้ก็ได้ มันก็ยังโอเคอยู่ถูกไหมครับ มันก็สามารถแก้ไขได้นะครับ แต่ถ้ามันถูกทางมันก็คือกำไรอยู่แล้วนะครับ เนี่ย UJ อย่างเงี้ย AU นะครับ อันนี้คือหน้าจอสดๆเลยครับเนี่ย AU เป็นขา buy นะครับ ปีกผีเสื้อหรือว่า Harmonic Scanner เนี่ย คว่ำลงตรงนี้ก็คือจุดเข้าอยู่นี่ครับ นะฮะแล้วก็ขึ้นไป AJ เนี่ยครับ AJ ก็กำลังขึ้นเลย สวยงามเลย ถ้าเข้าตรงนี้ได้ ถ้าใครเข้าตรงราคาที่ ตู่ตรงปลาย harmonic นี้ได้เลยก็จะสวยงามมากนะครับ เนี่ยขึ้นครับ AJ ผมก็เข้าไว้อยู่นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูว่าที่ผมเข้าตามไปอยู่นะครับ เนี่ยครับ อันนี้เข้า AU AJ อยู่ด้านนี้เนี่ยครับ AJ แล้วก็มี UJ นะครับ ที่เข้าตามอยู่นะครับ เนี่ย ผมว่ามันสุดยอดนะ วันๆนึงก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ไม่ต้องวิเคราะห์แล้วครับ เขาวิเคราะห์มาให้เราแล้ว สบายๆ เรื่อยๆ นะครับ เนี่ยฮะ ได้หมดเลย มาดูกันว่าต่อไปอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงในการใช้บริการของ IM IM ไม่ใช่โบรกเกอร์นะครับ ไม่ใช่โบรกเกอร์ ไม่ใช่ โบรกที่ฝากเงินเข้าไปเทรดได้เลยนะครับ คุณต้องเอาพวกนี้ไปเทรด คุณเทรดอยู่โบรกไหนก็ได้ 100% คุณเทรดได้หมดเลย เอาอินดี้นี้ไปใช้แค่นั้นเอง อย่างเนี้ย ENZ เป็นขาลงครับ คุณ sell ตั้งแต่ตรงเนี้ย ราคาเนี้ยครับ กำไรก็บานแล้วเนี่ย TP1 โดนไปละ เห็นไหมครับ ใครโลภหรือว่าอะไรเยอะๆหน่อยก็ไปที่ TP3 เลยนะครับ ก็แล้วอยู่ที่คนตัดสินใจครับ ได้หมด อ่ะนี่ครับ เลือกโบรก แต่ละโบรกมันก็จะมีอาจารย์สอนของใครของมันไงเนี่ยครับ คู่ FX Choice โดย UJ แต่ลักษณะคู่เงินก็คล้ายๆกันแหละครับ นะครับ AJ AU AJ แต่พวกข้างล่างจะเป็น harmonic ที่มันผ่านมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ถ้าไปดูย้อนหลังมันก็ลงจริงเห็นไหมครับ ถ้าใคร sell ตั้งแต่ตรงนี้ถือมาจนถึง TP3 นี่ก็สุดยอดแล้ว แต่นี่ทะลุ TP3 ไปอีก นะฮะ GJ เนี่ย โอ้โห GJ นี่ตัวแรงครับ เนี่ยครับ ดูดิ แต่อย่างเงี้ย โดน stop loss เต็มๆสำหรับ GJ ผิด โอเค คู่นี้ผิด ลองไปดูคู่อื่น GNZ เนี่ยครับ ก็กำไร 2 อย่างเก่งก็ 2 TP ครับ TP ที่ 2 ครับกำไร แล้วก็กลับขึ้นแล้วนะครับ นี่คือประวัติ มันจะมีเป็นประวัติ ถ้าตัวล่างๆจะเป็นประวัติ ถ้าตัวใหม่ๆจะเป็นตัวบนๆ 2-3 คู่ที่จะมาใหม่ๆ อย่างเงี้ยมาใหม่ AJ ไปดู H4 มีคู่ไม่ค่อยเยอะนะครับ H4 ผมดู ANZ นะครับ ก็ลงครับเนี่ยลงมาแล้ว H4 แต่อันนี้ตั้งแต่วันที่ 4 ตอน 3 ทุ่มนะครับเนี่ย ก็ยาวครับ TP1 อยู่นี่เห็นไหม จุดเข้าเขายังมีอยู่ระหว่าง 2 อันนี้ถ้าเกิดเล่น time frame ใหญ่ๆคุณก็ต้องถือยาวๆเลยครับ ยาวมากยาวถึงยาวมากครับยิ่ง time frame เยอะคุณก็ต้องถือข้ามวันนะ อย่าง time frame day อย่างเงี้ยเขาให้มาเป็น AUD NZD นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคุณถือ 2 วันคุณก็ได้ TP1 ละ ฮะอันนี้คือถือยาว ก็เยอะอยู่เห็นไหมครับ เป็น intraday หรือคุณจะเป็น scalping ก็ M15 M15 ก็แป๊บเดียว นี่คือ M15 เห็นไหมครับ M15 ก็แป๊บเดียวครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บสักประมาณเกือบ 15 ก็ 2 แท่งก็ 30 4 แท่งก็ อย่างเงี้ย 7-8 ชั่วโมงคุณก็ TP ละ แต่ก็เป็น TP สั้นๆ ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ไวสำหรับคนที่อยู่หน้าจอ แต่ถ้าเป็น ที่ผมเน้นๆเลยก็คือ H1 นะครับ มันค่อนข้าง เหมาะสำหรับคนทำงานนะครับ เปิดดูเปิดในมือถือ เปิดในเบราว์เซอร์อะไรของมือถือก็ดูได้หมดนะครับ ล็อกอิน แต่ 1 user จะล็อกอินได้แค่ 1 ครั้ง ถ้าไปล็อกอินเครื่องอื่นแล้วไม่ได้ log out ออกจากหน้าจอตรงนี้นะครับ ไปล็อกอินที่มือถือก็ไม่ได้ มันไม่ให้ล็อกนะครับ หรือถ้าคุณล็อกอยู่ในคอมเครื่องนี้แล้วไปล็อกอีกเครื่องมันก็จะเตะคุณออก ถ้าคุณ ล็อกหลายที่นะครับ อันนี้คือล็อกอินได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 user แค่นั้นเอง แต่ละเว็บอื่นแล้วก็เนี่ยครับ หลักๆก็ Harmonic ก็ไม่มีอะไรมัน auto ให้เราอยู่แล้ว เรามีหน้าที่คือเข้ามาดูอันไหนมันเป็นแท่งล่าสุด อันนี้ตัวไหนเนี่ย AJ AJ ทำไมพุ่งขึ้นขนาดนี้ ไม่ได้ไม่ใช่แล้วมันผิดเดี๋ยวนะ AJ พุ่งลง time frame 1 ชั่วโมง โบกนี้ไม่น่าจะใช่แล้ว เพราะว่าตรงนี้กราฟผมอย่างนั้นอยู่เลยเดี๋ยวนะแป๊บ Hot Forex UJ UJ AJ ก็ยังปกติเอาแสดงว่ากราฟเมื่อกี้มันอาจจะไม่ได้อัปเดตแล้ว ต้องดูเป็นบางโบกไป แล้วเลือกบางโบกเอานะครับ อันนี้คือง่ายๆครับ ก็ถ้าไม่ใช้เครื่องนี้จะไปทำงานข้างนอกหรือเข้ามือถือก็ logout ออกไปก่อนนะครับ หรือปิดทิ้งไปเลยก็ได้ อันนี้สำหรับคนที่จะเข้าดู Harmonic นะครับ Harmonic Scanner เป็นอีกหนึ่ง indicator ที่แนะนำให้ใช้ใช้ได้ดีครับกำไรมาแน่นอน ถ้าคนใช้ให้ถูกจังหวะ 2. คุม Money Management แล้วก็การออกหลอตต่างๆนะครับ มีวินัยให้มาก ก็จะทำกำไรจากตรงจุดนี้ได้นะครับ ถ้าใครสนใจจะติดต่อหรือ ปรึกษาเรื่องการใช้งานของ IM Academy ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ Line ID แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ตามข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ